เอาละครับ ต้องกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Furio นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องจากบางจากนั่นเองนะครับ สัญชาติไทยนะครับ ราคาเขาดีมากเลยนะครับ ผมได้ใช้ไปแล้วนะครับหมื่นโลนะ ผมก็ว่าโอเคนะ ราคาถูกได้สังเคราะห์ร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fully Synthetic เลยนะครับ สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส เอ อี ที่ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เป็นมาตรฐานญี่ปุ่น เจ เอ เอส โอ เอ็ม เอ ทู นะครับ อืม แล้วก็มาตรฐาน อ่า ไหนนะ เอ พี ไอ นะครับ นี่มาตรฐาน เอ พี ไอ นะครับ จะเป็น เอส เอ็น นะครับ มาตรฐานอเมริกา เอส เอ็น นะ โอ้โห ถือว่าสูงเลยนะ นี่ก็จะเป็นรูปของเขานะครับ ว่าสมรรถนะเขาประมาณไหนนะครับ แล้วก็มีทอพอนะครับ มีทอพอนะครับ ประมาณนี้ น้ำมันเครื่องจะเป็นกรุ๊ปสามนะครับ อ่า เป็น Furio Super One นะ ตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ ที่ใส่เวฟไปนะครับ ล่าสุดคลิปนะครับ ที่ถ่ายออกนะ อืม ตัวนี้ก็ถือว่าราคาทำ ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ใครงบประมาณน้อยอยากใส่สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ถือว่าของเขาใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย อืม ประมาณนี้นะครับ อ่า เบสน้ำมันเครื่องของเขานะครับ จะเป็นกรุ๊ปสามนะครับ เป็นกรุ๊ปสามนะครับ ต้องบอกก่อนว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ หลังจากที่ใช้ไปหมื่นโลเนี่ย ได้ข้อสรุปมาว่า อ่า น้ำมันเครื่อง feeling เนี่ย จะเป็น feel แบบ อ่า ไหลเร็วลื่นนะครับ ฟิล์มบางประมาณนั้นนะครับ อ่า feel feel เขาจะเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็การเข้าเกียร์นะครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีธรรมดาครับ คือไม่ได้ว้าว แล้วก็ไม่ได้แบบ โอ้โห โคตรห่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กลางๆนะครับ เพราะเขาได้ เอ็ม เอ ทู อยู่แล้วนะครับ แต่เทคโนโลยีอาจจะ น้อยกว่าราคาที่มันสูงกว่านี้นะครับ แล้วก็แบรนด์ที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเข้าท่านะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ในระยะหมื่นโลนะ คือใช้แบบทั่วไปเลย แล้วผมเป็นคนขับรถหนักอยู่แล้วนะ เออ ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่ ลักษณะการขับของผมอะ ผมขับหนักอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ลื่นนะครับ อ่า ช่วงที่มันลื่นจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ อ่า หลังจาก ห้าพัน ก็จะมี drop ไปบ้างนะครับ อ่า drop ไปบ้าง แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้แย่นะครับ ก็ใช้ได้จน จนครบระยะนะครับ อืม คือหลังจาก ห้าพัน อาจจะ drop ลงหน่อย ลื่นลงน้อยหน่อยนะครับ เกียร์อาจจะมีเสียงก๊อบแกรบขึ้นมาเพิ่มมานิดนึงนะครับ อ่า ใครไม่เสียดายก็ ก็ถ่ายทิ้งก็ได้นะครับ แต่ผม อ่าต้องใช้ให้มันครบนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มาคุยได้นะเออมาคุยให้เพื่อนๆฟังได้ว่ามันเป็นยังไง นะครับอืมความไหลก็ถึงประมาณ ห้าพัน นะครับ หลัง ห้าพัน ก็จะ drop ลง นะครับ เอ่อ feel บอกไปแล้วเนาะเออมันลื่นมันไหล นะครับ ฟิล์มบางนะครับ ประมาณนั้น ความรู้สึกนะ แบบเวลาเราขับรถเราจะรู้สึกว่า อันนี้มันแน่น อันนี้มันลื่น อันนี้มัน flow อย่างเงี้ย คือคือเราจะพอจับความรู้สึกได้ครับเพราะผมใส่ใส่หลายเกรดนะ ผมจะรู้นะครับ ประมาณนั้น อ่า แล้วก็ อัตราการระเหยนะครับอ่าถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ คือถ้ารถ ที่เป็นคลาสสูงๆอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องหมั่นเช็คระดับน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับอืมแต่ถ้าเป็นรถ อ่าเอาซะว่า ไม่เกินร้อยห้าสิบอ่ะ ผมว่าโอกาสน้อยมากที่มันจะพองเยอะนะครับ คือมันมันไปได้เรื่อยๆของมันอยู่แล้วนะครับ พวก รถ ไม่เกินร้อยห้าสิบอ่ะ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยร้อนหรอกนะครับ คือรถแม่บ้านน่ะนะครับ จ่ายตลาดขับทำงานนะครับ มันมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกนะครับ อืม แล้วก็ของเขาก็จะเป็นความหนืดที่สี่สิบอ่ะ มันก็โอเคนะครับ อืม ปกป้องได้ ดีเยี่ยมนะครับ อืม แต่เขาไม่มีสามสิบนะครับ อ่า เวฟอาจจะต้อง ถ้าใครจะใส่ตามคู่มืออาจจะต้องขยับมาสี่สิบนะครับหนึ่งเบอร์นะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าถ้าขยับแค่หนึ่งเบอร์ไม่เป็นไรนะครับ รถใหม่ๆนะครับ อ่า ก็หลักๆของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้หวือหวาไม่ได้แย่นะครับ คือมันเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งคือถ้าเรามีงบประมาณน้อยนะครับ อย่างน้อยอ่ะ เราใส่ตัวนี้เรายังได้สังเคราะห์ร้อยนะครับ ดีกว่าไปใส่กึ่งสังเคราะห์นะครับ ยังไงกึ่งสังเคราะห์จะดีให้ตายยังไงนะครับ ผมว่าใส่สังเคราะห์ร้อยยังไงก็ดีกว่านะครับ อืม เนี่ยคือแบบ เป็นตัวหนึ่งที่ เริ่มต้นนะครับ สังเคราะห์ร้อยราคาเบาๆกระเป๋านะครับ ลองใช้กันดูนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องของ ประเทศไทยนี่แหละนะครับสัญชาติไทยนะครับ ก็เขาอาจจะทำราคาได้ถูกด้วยนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ราคาถูก ของญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนะครับ คือน้ำมันแห่งชาติของญี่ปุ่นยี่ห้อก็มีเหมือนกันนะครับ ราคาไม่แพงก็ใช้ดีครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะ ลองไปหาใช้กันดู ใช้แล้วดีไม่ดีก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ พูดคุยกันได้สนุกสนุกนะครับ แล้วก็ คุยกันด้วยเหตุผลนะครับ ไม่ด่ากันนะครับ เอาหลักฐานมาคุยกันอะไรแบบนี้โอเคนะครับ แต่ว่า YouTube ผมเข้าใจนะบางทีมันส่งรูปให้ดูกันไม่ได้ มันก็ค่อนข้างคุยกันลำบากไม่เหมือน Facebook นะเออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ